อีโซขยี้แหลกค่ะ ก็เอาอีกคลิปหนึ่งเหมือนกันพี่โจนี่ยังแบบว่าเอออยู่มิดชิดเนาะอยู่ในป้อม
เออ
อันนี้คือโจ่งครึ่มมาก เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจตั้งโต๊ะเลยค่ะคุณผู้ชม มีร่มด้วยมีร่มแบบร่มตลาดแบบนี้
อืม
เจ้าหน้าที่ก็ตั้งโต๊ะค่ะคุณผู้ชมกัน แล้วก็มีการเปรียบเทียบปรับกันไปค่ะสำหรับคนที่ขับขี่ที่แบบผิดกฎหมายจราจรนะนะคะ แต่ว่าสิ่งที่สังคมตั้งคำถามบอกว่าทำแบบนี้ได้หรือ เพราะว่าคุณเก็บเงินยังไม่พอ
อืม
คุณไม่ให้ใบเสร็จด้วย
อ๋อเหรอ
ก็คือถ้าคุณจะไม่เอาใบเสร็จก็ได้แต่คุณจะเอาใบเสร็จก็ได้
อา อาๆครับ
มีให้เลือกแบบสองแบบ อืมประหยัดกระดาษเหรอ เขาก็ตั้งคำถามกันแบบนี้อะค่ะคุณผู้ชมคะ มีการโพสต์แล้วก็ข้อความที่แบบเจ็บแสบเหมือนกันนะคะ บอกแบบนี้ค่ะ เจอจ่ายจบ ชาวบ้านถ่ายคลิปมานี่แล้วชาวบ้านก็ถ่ายคลิปในรถตัวเองเนาะตำรวจเขาก็จะไม่รู้ตัวแบบนี้เป็นแนวใหม่ที่ทำให้คุณผู้ชมได้เลือกรับบริการที่สองแบบ
อืม ครับ
แบบแรกคือเมื่อมีการปรับปุ๊บคุณก็ได้รับใบสั่งกับอีกบริการหนึ่งก็คือไม่ได้รับ ใบเสร็จใดๆ
อืม
นี่ ประหยัด
One stop service
one stop service เจอจ่ายจบแบบนี้หรือ พอเอามาแชร์หลายคนก็คอมเมนต์เยอะนะคะ โดยเฉพาะช่วงนี้ใกล้จะปีใหม่
เออ
คนจะเดินทางเยอะ เขาก็คาดหวังว่าตำรวจเนี่ยจะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเราไง
อืม
เนาะเดี๋ยวนี้ไม่ต้องมาตั้งโต๊ะเก็บเงินแบบนี้แล้วก็มีส่งแบบว่าหมายไปถึงบ้านแบบนี้
ครับ
ใบสั่งไปถึงบ้านไปจ่ายตามไปรษณีย์ตามธนาคารก็ได้
อืม
ไม่ต้องมาให้เขาเสียเวลาแบบนี้ไหมบางคนบอกว่าฉันเจอแบบนี้มาตั้งแต่ฉันอายุสิบห้าตอนนี้ฉันสี่สิบกว่าฉันยังเจออยู่อีกทีนี้ค่ะคุณผู้ชมคะเราก็พยายามที่จะประสานไปว่าเอ๊ะพื้นที่นี้คือตรงไหนและเราก็ทราบว่าพื้นที่นี้คือตรงไหนเป็นที่เรียบร้อยนะคะเพราะว่าเราก็คือโทรไปสอบถามกับผู้กำกับสภ.เมืองอุดรธานีค่ะนั่นก็คือพันตำรวจเอกพัฒนวงศ์จันพลท่านเปิดใจถึงคลิปที่มีการตั้งคำถามผ่านทางโซเชียลตอนนี้แล้วก็บอกว่าเบื้องต้นเนี่ยได้รับทราบข้อมูลและแล้วก็ได้รับรายงานจากผู้ใต้บังคับบัญชาเป็นที่เรียบร้อยระบุพิกัดค่ะเหตุการณ์ที่คือที่อยู่ในคลิปเนี่ยคือถนนที่เขาเรียกว่าเส้นอุดรธานีหนองคายเป็นจุดขาเข้าเมืองนาข่าอำเภอเมืองอุดรธานีคลิปเมื่อวานเลยค่ะ
ครับ อืม ครับ ครับ
วันนี้คือว่อนเน็ตไปแล้วนะคะ ก็ ท่านผู้กำกับเนี่ยเขาฝากขอบคุณด้วยนะ
อืม
พลเมืองดีที่เอาคลิปนี้มาเผยแพร่ เราจะได้สะท้อนการทำงานของเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ตามที่ปรากฏในสื่อแบบนี้มันเป็นการปรับแบบไม่มีใบเสร็จจริงๆผู้บังคับบัญชาไม่นิ่งนอนใจค่ะตอนนี้ก็คือตั้งคณะกรรมการในการสอบสวนแล้วและบอกว่าตำรวจในวันนั้นอ่ะไม่ใช่แค่นายสองนายที่เราเห็นนายหนึ่งนั่งอ่ะไม่ใช่นะคะทำงานเนี่ยร่วมกันสิบแปดนายค่ะฟังหน่อยค่ะ
ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พลเมืองดีนะครับที่แอบเก็บภาพไปให้นะครับทำให้ผมได้สะท้อนถึงการทำงานของเจ้าที่ตำรวจนะครับ ก็เบื้องต้นนะครับ ภาพที่ที่ปรากฏนะครับก็มีการคล้ายๆว่าเป็นการ ปรับแบบไม่รับใบเสร็จนะครับตอนนี้ ผมก็ได้รายงานผู้บังคับบัญชานะครับให้รองผู้กำกับจราจร ตรวจสอบ ตรวจสอบข้อมูลนะครับ ก็ เพิ่งได้ยินว่ามีการทำลักษณะเช่นนี้นะครับ ก็ต้องตรวจสอบดูนะครับถ้ามีการทำผิดจริงนะครับผมก็ต้องดำเนินการทางวินัยนะครับแล้วก็เบื้องต้นตอนนี้ให้หยุดปฏิบัติหน้าที่นะครับของ จราจรทั้งชุดนะครับทั้งชุดนี้ทั้งหมดสิบแปดคนตอนอื่นก็ต้อง
สิบแปด นายค่ะก็คือพักการทำงานเอาไว้ก่อนรอการสอบสวนกันต่อไปผู้กำกับยังบอกด้วยเดี๋ยววันพรุ่งนี้ทางผู้บังคับบัญชาก็คือตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีเขาจะเรียกตำรวจจราจรของสภ.เมืองอุดรธานีทุกนายมาประชุมค่ะ
อืม
ประชุมเพราะอะไรทบทวนหน่อย
ครับ
ระเบียบ ข้อกฎหมายที่ตำรวจพึงปฏิบัติเนี่ยแนวทางเป็นยังไงยังจำได้อยู่หรือเปล่าแล้วก็ฝากไปยังพี่น้องประชาชนค่ะถ้าพบเห็นเจ้าหน้าที่ที่ทำงานไม่ถูกต้องแบบนี้แล้วก็เข้าข่ายความผิดค่ะไม่มีความโปร่งใสแจ้งมาได้ที่ทางด้านของผู้กำกับโดยตรงเลยนะให้เบอร์ส่วนตัวมาด้วยค่ะคุณผู้ชมคะศูนย์
อืม ครับ
เก้า เก้า หนึ่ง ห้า สี่ หก สี่ ห้า ห้าและจะให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชนชอบท่านผู้กำกับตรงนี้
อืม
ให้เบอร์มาเลย
ครับ
และไม่ใช้คำว่าให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่าย
อืม
แต่ใช้คำว่าให้ความเป็นธรรมกับพี่น้องประชาชน
อยากจะรู้จริงๆในกระเป๋าใบนั้นมีเงินเท่าไหร่
ตรงเชีย
ตรงเชีย แล้วก็สนนราคาจ่ายเนี่ยไม่รู้คิดเอาแบบถ้าไม่เอาใบเสร็จไม่เอาใบสั่งมันอีกราคาหนึ่งหรือเปล่า
เออ ค่ะ มันอีกราคาหนึ่งหรือเปล่าก็ถึงบอกไงบางคนจะเอาใบเสร็จก็ได้ถาใบเสร็จก็คือตามนั้นเช่นแบบว่าขับรถเเร็วกว่ากฎหมายกำหนดปรับ
เออ เออ้
หนึ่งพัน บาทถ้าไม่เอาใบเสร็จเหลือห้าร้อยหรือเปล่าอันนี้คือตั้งข้อสังเกตไงอืม
อ่า ครับเดี๋ยวผมอัปเดตข้อมูลอีกนิดเดียวเกี่ยวกับเรื่องใบสั่งถ้าเราได้ใบสั่งแล้วเรายังไม่ไปจ่ายที่เมื่อก่อนนี้บอกเราไปต่อภาษีรถไม่ได้เนี่ยตอนนี้ศาลปกครองตัดสินออกมาเพราะมันมีเคสตัวอย่าง
ค่ะ ค่ะ
คือเจ้าหน้าที่ทำไม่ครบขั้นตอนเคสนั้นเนี่ยเฉพาะเคสนั้นนะเขาก็เลยบอกว่า
ค่ะ
ขนส่งทางบกต้องให้ป้ายภาษีเมื่อก่อนเขาเรียกป้ายวงกลม
ค่ะ
ให้กับคนนั้นให้ต่อภาษี
อืม ให้ต่อได้
ให้ต่อได้
ค่ะ
ขนส่งทางบกเลยตอนนี้ก็เลยเอาอย่างนี้แล้วกันนั้นช่วงนี้ใครยังไม่จ่ายค่าปรับจราจรไปต่อภาษีต่อได้
ค่ะ
ได้ป้ายวงกลมด้วย
เออค่ะ
อ่าแล้วเดี๋ยวไอ้เรื่องของอ่าวิธีปฏิบัติว่ายังไม่จ่ายภาษีที่มันเชื่อมโยงทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่
ค่ะ แต่ว่าที่แน่ๆเราก็คือปฏิบัติตามกฎเอาไว้ก่อนนะคะกฎจราจรเขามีไว้ให้เราปฏิบัติเพื่อความปลอดภัยของเรา
ถูกต้องครับอ่า แล้วช่องทางการจ่ายค่าปรับมันเยอะแยะ
ใช่ค่ะไปที่ไปรษณีย์ก็ได้หรือว่าไปที่ธนาคารก็ได้
ได้ แอปพลิเคชันก็ได้
แอปพลิเคชันก็ได้ง่ายค่ะเดี๋ยวนี้เออแต่ไปปรับตั้งโต๊ะแบบนี้คือเขาไม่ทำกันแล้วไหมอ่ะ
เออ ง่ายนะ ใช่
อืมค่ะ
แต่มีตำรวจบางป้อมนะเขาไม่เอาค่าปรับผมไม่ไม่หมายถึงว่าไม่ไม่ให้จ่ายตรงนั้น
แต่เป็นตำรวจน้ำดีเอาสิ
อันนั้นนะผมได้ใบสั่งทับเส้น
แล้วก็คือไปที่สภ.
ให้ไปที่สภ.หรือว่าคุณจะโอนจ่ายที่มันมีบัญชีสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ
สน. อืม ค่ะ อันนั้นถูกต้อง